คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีคำที่ไม่เหมาะสมเด็กๆน้องๆหนูๆอาจจะลอกเลียนแบบได้ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
แต่เพิ่งงัดง่ายเด้
บานแล้วมันสวยแล้วมันเริ่มบานคน
เจ้าเฒ่าแล้วเนาะ ดอกน้อยอ่ะ
ดอกน้อยก็มี
นี่ครับพี่น้อง กำลังสวยเลย นี่บ่ เดี๋ยวดอกเถาผมเชื่อเพิ่นบ่เอา นี่สามดอก สามดอก โอ้เจ็ดยังที่เกิดต้องมองอยู่หั่น นี่เดี๋ยวบัดนี้ได้แค่ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเสียวไปไปซุปนะครับเนาะไปซุป ไปซุป อืมคือหอมแต่ ตำเครื่องนะครับพี่น้อง หั่นเห็ดก่อนนะครับ ขับรถประมาณสามสิบกิโลเมตรครับ โพนทรายเกษตรวิสัย สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับผม YO E CHI Channel คือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิมาเก็บเห็ดนะครับเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับหน้าฝนช่วงนี้เห็ดออกหลายๆพี่น้องว่า แถวตอนนี้ผมอยู่แถวเกษตรครับอำเภอเกษตรเนาะอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ที่พามาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะเดินทางมาจากบ้านผมก็ประมาณอ่าสามสิบกิโลเมตรนะครับเนาะจากอำเภอโพนทรายมา นี่ครับ มาลองมึงพี่น้องบ้านนี้เพิ่นว่าหลายเพิ่นนะเห็ดมาลองเบิ่งเพิ่นว่าเห็ดออกหลายๆ นี่คือป่าเห็ดนะครับเนาะอันนี้ เดี๋ยวผมสิพา พี่น้องไปเบิ่งว่ามันหลายอีหลีบ่คือยังคือยังเข้าบาบ่ครับเนาะ ไปพี่น้องไป ป่านี่มันส่วนมากที่เป็นเห็ดเห็ดไข่นะครับละ เห็ดไข่เห็นบ่ครับ <coughs> นี่ละคนเอิ้นว่าเห็ดไข่ครับทางบ้านผมนะครับเนาะ อ่าเห็ดไข่มีลักษณะคล้ายๆเห็ดกอนะครับพี่น้อง <coughs> มีสีขาวๆครับขาวปนเทาครับปนเหลืองๆเนี่ยแหละครับ บัดเห็ดมื้อนี้ทำเฮาไปย่างนี่หอมครับหอมสิหอมกิน กินเห็ดกับหอมแห้งหอมบ่ได้กินเลย มันจะมาขึ้นตามป่าครับที่มีที่เปียกชื้นยามฝนตกใหม่ๆนะครับเนาะเรื่องธรรมชาติของบ้านเฮานี่ล่ะ บ้านเฮานี่ ตกปั๊บนี่เห็ดไข่สิเกิดง่ายกว่าหมู่นะครับเนาะมันอยู่ประมาณนี้ครับป่าแบบนี้ มันดีพี่น้องมันสิคล้ายๆสีใบไม้แหละครับต้องเคลียร์หานำนะครับเนาะ เห็ดไข่นี่เป็นสิ่งเกิดโดยธรรมชาติท้องถิ่นนะครับเชื่อว่าเป็นเป็นยานะครับเนาะเป็นยาอายุวัฒนะครับแก้โรคต่างๆได้มากมายนะครับผม มันเป็นตามความเชื่อของคนโบราณนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้นี่สีก็สีหลายดอกแถวๆนี่สิครับ ทางนี้ครับ กินเห็ดอยู่ทางนี้พี่น้อง โอ้นั่นเด้เกิดไปจุ่มอยู่นั่นผู้ใดก็ตาเสือเด้ไม่ได้แนมกายวะ โอ้เกิดอยู่บักย่างแกนเลย นี่เป็นดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกดอกนะครับเนาะ เห็นครับเนาะ ครับ ครับดอกนี้
เคลียร์ออกเคลียร์มันก่อนนะ เอามือเด็ดเอาได้แล้วค่ะมันมัน
เดี๋ยวตำรวจครับพี่น้องมันเฒ่าแล้ว
มันบ่ตื้น
มันเฒ่าแล้ว อืม
บ่แม่นมีดอะทิ่มทิ่มมัน ทิ่มขึ้นมันจั่งหากมันได้ อืม
ครับพี่น้องดอกสวยครับ จัดไปครับมื้อนี้แต่กินแท้ซุปเห็ดครับพี่น้อง บ่แกงดอกเอาไปซุปเอา ผมเอาไปย่างก่อนพะนะ
ทางทางนี้เป็นย่างไปสู่มันหอม
ลองลองมึงบ่เคยย่างกันเขีย
อืม
ครับ โอ้ดอกย่างสวยเลย
นี่คือเป็นกลุ่ม
โอ้พี่เด็ดอกนี้
เอา จั่งบ่หักดอกมันจั่งบ่หัก
ครับเนาะ เสือนั่นไปน้ำ เห็นเกิด พี่น้องได้กินอีกเนาะครับช่วงนี้มันเกิดหลายครับ ช่วงหน้าฝนครับ นะครับหน้าฝน ทางนี้ก็เจ้าหากินสิได้ครับก็เจ้าไม่เอาไปขายดิเพราะว่ามันเกิดหลายหาพ่อกินเนาะครับเนาะพี่น้อง บางคนก็หาไปขายมาหาต่างบ้านต่างถิ่นก็เอาไปขายอันนี้ หมูเอาไปกินเนาะครับเพื่อประทังชีวิตนะครับเนาะว่าบ่ได้หลายตูน <laughs> ก็เรียกตูนจากของแต่เบาแล้วก็ได้ที่ เห็นบ่ครับมันแนวแซ่บนะครับประจำปีครับ ปีหนึ่งปีหนึ่ง นะครับเนาะ ไปพี่น้องเนาะย่างต่อครับ เป็นยางเลี้ยวนะครับบ่เห็นนี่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  นี่เขาเจ้าว่าหลายๆสมสมเพิ่นว่าอยู่ นี่ โอ้นี่บานเฮี้ยงแล้วมั้งครับพี่น้อง
อืมบานแล้วมันสวยแล้วมันเริ่มบานคน
นี่ครับ ดอกน้อยครับ
ดอกน้อยก็มี
นี่ครับพี่น้อง กำลังสวยเลย นี่วะ
เคลียร์หางออกเอาเคลียร์หางอืม
นี่ดู อันนี้เห็ดอีหยังนี่แดงๆเลยเพื่อนว่าเห็ดอีหยังครับ
เห็ดแดงค่ะ
เห็ดแดง
แถวนี้เขาเอิ้นเห็ดแดง
เห็ดแดง
มีแต่บาน
โอ้ดอกเถาตัวนี้ก็ได้หัวแม่งเจาะ
ๆอืมเฒ่าก็เอาโลดเขาเจ้าบ่เอาแล้วเลยเหลือมาฮอดเรา
เสียงผู้เฒ่ายางไกลเนาะ
อืม
ไปซุปใส่กัน
ผู้เฒ่าเพิ่นบางคนมันก็ว่ามันเฒ่าก็บ่เอาเราก็
มาพี่น้อง เดี๋ยวนี้เหรอดิ
อืม
ไปต่อครับ มดแดงกันไหล ห่อนนะครับพี่น้อง คือฝนที่ตกนี่แหละ เนี่ยอีสานบ้านเฮาเนาะ หาอยากหากิน ต่อป้าก็ได้กินรสแนวกินเอานี่เด้นี่เด้เจ้าคือมาเกิดที่นี่ที่
เห็นบ่
อืม แล้วคนเชียร์ก็หลายเลยครับพี่น้อง
มันไม่ได้เห็ดเฒ่า <chuckles>
ได้ อันนี้ครับในน้ำก้นเพิ่น ได้ดอกเถาของเสื้อเพิ่นบ่เอา นี่มีสามดอก จัดไปสามดอกครับผม
ได้หลาย
โอ้ดีครับพี่น้อง ดอกงาม เจละเมียด เมียดมากกันนะ จะเพิ่งงัดไงเด้ เจ้าเถาแล้วเนาะโอ้คนน่ะ ตาเสียบเนาะพี่น้องเนาะ ไปซุปพะนะเพิ่นว่า ซุปข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะครับ นะ หมดแล้วก็หิวข้าวเลยบัด ต่อครับ ปลาเห็ดครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับปลาเห็ดครับ สารพัดเห็ดทุกอย่างนะครับ เห็ดหลายหลายพี่น้อง หาข้าวเดียวก็ได้กินแล้วพ่อแจงพ่อออม ออมไป พ่อแจงครับ พ่อเอาไปแกงพ่อซุปครับพี่น้อง ส่วนหลายอีสานบ้านเฮาก็สินิยมแกงกับซุปแหละครับ ส่วนหลาย โอ้เห็ดยังคือไปเกิดต้องมองเรื่องนั้น
เห็ดไข่โพน
นี่ว่าเห็ดไข่พ่น
แม่นค่ะแถวทางนี้แบบมันจะมาเกิดอยู่นำโพนก็มีเห็ดไข่โพน
โอ้เดี๋ยวเสือหน่อยนะพี่น้องเนาะมันเกิด นะสวมไว้ ที่เกิดให้ผู้ นี่ก็ได้พ่อประมาณนั่นแหละครับ นี่เท่าเนาะ
มันเฒ่าแล้วเขาเจ้าเลยบ่ค่อยเอาติ
เขาเจ้าเห็นอยู่ดอกที่เขาเจ้าบอกเขาเจ้าเหลือแต่ดอกงามๆ
อืม เอาดอกดอกงามๆไป
ต้องดอกเถาไว้เฮาติ
อืม เคลียร์เบิ่งอีกแน่น่ะเพื่อมัน มันมักอยู่เป็นกลุ่ม
นี่ดิดอกหนึ่ง
นั่น เห็นบ่ มันมักอยู่เป็นกลุ่ม
ดอกหนึ่ง กุ้มผู้เฒ่าครับเพื่อนพระกุ้มผู้เฒ่า <laughs> กุ้มไม่รุ่นก็ไปกินไปแล้ว นี่วะ
เคลียร์เอา เคลียร์หาเบิ่ง
ไปพี่น้อง ไปไปต่อครับ นั่นอยู่ดีกว่า โอ้ห่อนก็ห่อนเนาะ ขนาดว่าไม่เดียดได้นี่เอ้าครับ
เอาเห็ด
โอ้
คันเห็ดมันออกมันมักเอาค่ะ
พูดได้มั้ยแต่เอาหมวกกันน็อกมาติ่มนี่เนาะบัดนี้พี่น้องตัว ว่าหมวกกันน็อกบัดนี้
<chuckles> ถิ่มอยู่ป่าอยู่ดง
พูดนะ พูดได้ใส่หมวกกันน็อกมาเก็บเห็ดละบัดนี้
<chuckles>
มาหาเอาเด้อ บ่ได้ลืมไป ไปหอดทางออกเลยพี่น้องบัดนี้ เออทางออกแล้ว ครับครับครับ ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปไปซุปเนาะครับเนาะเอาไปซุป ไปซุปก่อนว่าปิ้งแล้วเอาไปซุปมันนี่หอมเพิ่นว่า เอาไปซุปว่ามันคือสิแกงบ่ได้ดอกมันมันมันเฒ่าเนาะดอกเฒ่าเนาะครับเอาไปซุปดีกว่าครับ เดี๋ยวสิไปซุปให้พี่น้องมันนะครับอ่ะ ไปเอาเมียบ้านบัดนี้ติดตามตอนต่อไปสิไปซุปแบบใดถามเบิ่งบัดนี้ครับ ไป ยืมซาเล้งกันมาพี่น้อง เอารถ ยศง่ายจอดอะไรเงี้ยผม ยืมซาเล้งออกมาปลารถกระบะเข้ามาไว้นะครับน้องตั้งมันแคบ กำลังเดินทางกลับครับ กลับไป บ้านพระเจ้ากัน ไปไปพอกันเงี้ยพี่น้องไป นี่นะครับพี่น้อง เฮ็ดที่ได้มานะครับเนาะ กระดอกสิบ่งามปานใดครับไปสวยครับ
เฒ่าแล้ว
ครับ ได้มาก็ทำการล้างทำความสะอาดครับ
ตัดขา
ตัดขามันออกนะครับเนาะ
ตัดขี้ดินออก
เพราะว่ามีขี้ดินหลายนะครับเนาะ
อวบๆเห็ดไข่โพน
ขี้ดินมันหลายนะครับเนาะ เถาแซ่บไปก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับหาอยากหากินตามประสาไทบ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเฮาหากินตามฤดูกาล ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับเนาะฤดูฝน ต่อไปก็ทำการย่างเห็ดครับพี่น้อง
ไปเฮาได้เคลียร์เนาะทันเห็ดทานแล้ว วิธีอย่างคือความดอกลงสิก่อนนะครับเนาะ คุณป้าเห็ดบอกว่าผู้ใดเห็ดแบบใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับ ทีมบางอย่างอาจจะบ่ฮู้นะครับเนาะ ขอโทษขออภัยเลยครับแนะนำที่บ่ถูกต้องนะครับเนาะคอมเมนต์มาได้
ตอนนี้ก็ทำการเก็บต้นหอมนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาเก็บต้นหอมนะครับ บ่ไกลครับต้นหอมอยู่หน้าบ้านเด้ ครับผมปลูกใส่กระถางไว้หน้าบ้านครับ ปลูกเล่นๆครับปลูกไว้ได้กินนั่นล่ะ ครับต่อไปก็เป็นการปอกกระเทียมนะครับ ปอกกระเทียมกับหอมแดงครับ กับพริกนะครับมีสามอย่างครับ พริกสดนะครับเนาะ เสียวไปขัวนะครับ ขออนุญาตปอกแป๊บนึงนะครับ นั่นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ซุปเห็ดนะครับ ซุปเห็ดบ้านเฮาครับอีสานครับ ตอนนี้พี่น้องกินข้าวเที่ยงบัดนี้ ผมบ่แม่นสายกินนะครับบ่ได้รีวิวการกินนะครับเนาะเป็นการรีวิวการหาหลายกว่านะครับ วิถีอีสานคนบ้านเฮานะครับเนาะ มาพี่น้องกินข้าวเที่ยง แซ่บๆครับ ซุปเห็ดหาใหม่ๆนะครับพี่น้องบ่ได้ไปซื้อไผบ้านเฮาเนาะ อืม อืม หอมครับพี่น้อง หอมเห็ด อืม อืม เห็ดตัวอย่างหอมอีหลีคือบ่เฒ่ามันบ้าแล้วครับ กินข้าวเที่ยงพอดีพี่น้อง นี่ก็เวลาประมาณ เที่ยงกว่าๆนะครับเนาะ เที่ยงกว่าๆนี่ครับอีสานบ้านเราครับ มีอย่างไรครับผม อ่าผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเพื่อตอนนี้ เอาอิ่มแล้วครับพี่น้อง อิ่มแล้วนะครับ กินบ่หมดดอกหลายโพด สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ไปหาเก็บเห็ดตามภาษาคนบ้านเฮาครับ คนอีสานนะครับ คนอีสานอันแท้จริงนะครับ คนอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง YO E CHI Channel ของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ ทีมงานของเราได้สู้ต่อไปนะครับผม ยังไงยังไงก็ฝากด้วยครับพี่น้องฝากให้เด้อฝาก เนื้อฝากตัวนะครับสำหรับ YouTube น้องใหม่นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ขอใส่คำว่าสวัสดีครับ